สวัสดีค่ะ FC ที่รักค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 สาวดำนั่งอยู่ที่สวนธรรมค่ะ มาเก็บปัดกวาด หญ้าที่เขาตัดแล้วนะคะ ก็เราก็มาเขี่ยเอาแนวมากวาดให้มัน รวมกันไว้แล้วก็จะได้เอาไฟจุดให้มันสะอาดนะคะเพื่อที่ จะได้เดินจงกรมนะคะพอเดินกลางคืนก็ได้นะคะ เดินกลางวันก็ได้เพราะมันร่มรื่นนะคะ ค่ะโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายค่ะตอนนี้สาวดำก็มารวบรวมนะคะโค้งสุดท้ายให้ FC ได้เอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะอย่าลืมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับช่องสาวดำพารวยเย็นจิตพรทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ชาแนล ไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดค่ะเพราะฉะนั้นแล้วท่านหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะโชคดีท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยนะคะนี่เราพูดกันตามความจริงนะคะซื้อใบเดียวก็ได้ค่ะซื้อคือหมายถึงว่าเราซื้อ 4-5 ใบแต่ซื้ออย่างละใบนะคะ ถ้าเราได้6 ล้านนี่เราก็หายจนแล้วนะท่านผู้ชมเนาะค่ะ อันนี้เรามาถึง พ่อปู่ ซอง 50,000นะคะ พ่อปู่สายเขมรนะคะซอง 50,000ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะตอนนี้อากาศก็กำลังค่ำแล้วนะคะตอนนี้ นะมืดค่ำมืดแล้วนะคะ สาวดำนั่งอยู่ที่สวนธรรมค่ะ นี่นะคะ ค่ะแคปเอาไว้เลยนะคะท่านผู้ชมแคปเอาไว้เลยค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมา1 พฤศจิกายนพ่อปู่สายเขมรสุดปังเลยทีเดียวค่ะให้มา4หางนะคะ มี60 62 70 72เข้า60แล้วก็เข้า70นะคะท่านผู้ชม ของพ่อปู่สายเขมรงวดนี้ระวังนะคะนี่ท่านงวดนี้ให้ท่านก็มีอีกนะคะนี่ นะคะ เห็นไหมคะ นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเลขพ่อปู่สายเขมรก็ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ทีนี้เราก็มาถึงเลขของ ค่ะทีนี้เราก็มาถึงเลขของ อาจารย์สิงห์เล่าขาวนะคะ อาจารย์สิงห์เล่าขาวนี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ อาจารย์สิงห์เล่าขาวค่ะ607 975 057 815นะคะเนี่ยสองอาจารย์สิงห์เล่าขาววันนี้บอกว่าจะให้สุดปัง นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเห็นไหมคะได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเราจะได้มีโชคด้วยกันได้อย่าลืมนะคะว่าวันที่16นี้ตอนบ่ายๆตอนค่ำๆสาวดำก็จะมานั่งลุ้นที่สวนธรรมคนเดียวข้อหม้ออยู่นี่แหละนะคะเพราะว่าอยู่คนเดียวนั้นไม่รู้จะไปลุ้นกับใคร <laughs> <laughs> จะไปลุ้นกับใครเนาะเนี่ยค่ะแคปเอาเลยนะคะ นี่ของอาจารย์สิงห์เล่าขาวค่ะท่านผู้ชม นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุป โค้งสุดท้ายนะคะ ทีนี้มาอาจารย์ใต้เลขลับเข้า2งวดติดแล้วนะคะอาจารย์ใต้เลขลับ งวดนี้บอกว่า สาวดำ ให้ถูกแน่นอนนะคะ ให้ถูกแน่นอนท่านบอกว่าอย่างนั้นนะคะเป็นเลข3ตัว <coughs> ขอโทษจ้ะเลข3ตัว6หางค่ะ2ตัวบนล่างมี10หางนะคะ2ตัวบนล่างมี10หางนะคะ ที่ท่านให้มาเนี่ย2ตัวบนล่างก็หมายถึง เนี่ยค่ะอันนี้แถวนี้เลขล่างแถวนี้เลขบนค่ะ นะคะท่านพูดอย่างนั้นนะคะแต่ก็ไม่แน่ค่ะบางทีเราให้ล่างออกบนมาให้บนออกล่างก็ได้แต่ขอให้มันเข้านะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นของอาจารย์ใต้ เลขลับนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่ให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางเศร้าดำนะคะซึ่งมาให้กับ FC ของตัวเองนะคะขอขอบคุณถึงอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่ให้มานะคะ ขอบคุณมากค่ะนี่นะคะ แคปไปเลยค่ะแคปไปหรือยังคะ โอเคแคปไปแล้วนะคะ แคปไปเลยแคปไปเลยนะคะ ซึ่งจะได้ สุดปังนะคะสุดปังนำกันนะคะ <laughs> อันนี้คืออาจารย์สอค่ะ อาจารย์สอให้มาค่ะ4หางนะคะ076 193นะ073 709ค่ะส่วนเลข2ตัวก็ให้มานี่นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะโอ้ยมามันจะเป็นไข่บนเนาะ เลข2ตัวบนล่างให้มาที่39 36 70 09 37 60ค่ะ อันนี้ของอาจารย์สอนะคะอ้าว แคปเอาเลยนะคะแคปเลยจ้าแคปเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่วัดป่าอุดรนะคะ เอาแคปเลยนะคะแคปเลยจ้า แคปเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแคปเลยนะคะ วันนี้วันที่13แล้วนะคะ <coughs> ขอตัวจะ14 15มื้ออื่นมื้อฮือมื้อตื่นก็หวยออกนะคะอ้อเมื่อสร้างเป็น <coughs> นังหมาดข้อหลายเทื่อเลยเด้นี่เสียงคือแหบ คือบ่ได้ไปห้องเพลงใส่ <laughs> เอาใกล้ๆไม่เห็นเนาะโอ้ต้องถอยใกล้ๆเอาค่ะ แคปเลยนะคะ อ้าวต่อไปค่ะ <coughs> ต่อไปของอาจารย์เลขลับนะคะอันนี้ของอาจารย์เลขลับให้มาเป็นปี2ปีแล้วนะคะสำหรับอาจารย์เลขลับนะคะ เห็นละ มาไกลๆนะคะ ค่ะ นี่สาวดำนั่งอยู่ที่สวนธรรม <laughs> ค่ะกวาดหญ้ากวาดอะไรเยอะแยะเรียบร้อยแล้วนะ เอาค่ะแคปเลยนะคะ แคปเลยค่ะ FC ที่รักทุกท่านแคปเลยค่ะ ตัวเลขก็ไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าสาวดำเขียนตัวใหญ่ มันเต็มหน้ากระดาษ A4 เรามองไปแล้วก็มันมีความรู้สึกเหมือนกับ เลขเยอะเลขหลายตัวอย่างนั้นแหละเนาะ ถ้าเขียนตัวเล็กๆมันก็ไม่ได้เยอะค่ะท่านผู้ชม แคปนะคะ แคปเลยค่ะนี่อ้าว แคปเลยนะคะของอาจารย์พลกทมค่ะ607 307 157 603นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะโอเคนะคะ ต้องถอยมาไกลๆใช่ไหม ถอยมาไกลๆ <laughs> เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยเรียบร้อย พ่อปู่45หรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีมาแล้วจ้า ท่านกำลังสร้างโบสถ์นะคะโบสถ์ก็หลังใหญ่นะคะท่านบอกว่าก็จะประมาณสัก เท่าไหร่นะวันนั้นท่านบอก 4-5 ล้านเนี่ยแหละโบสถ์นะคะที่ ท่านกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะท่านฟันธงมานะคะ2เท่ากับเม็ดเดียวแหละเนาะ1991ค่ะ นะคะเลขวิ่งบน10 ล้านนะคะ ค่ะ ท่านฟันธงให้ที่เลข9บนนะคะให้1991นะคะซื้อง่ายนะคะ2ตัว <laughs> เรียบร้อย โอเคนะคะ แคปแล้ว <coughs> แคปแล้วกับท่านผู้ชม <coughs> โอ้ย จังไดมักสร้างเป็นแท้ เนี่ยค่ะอันนี้ของปู่วัดป่าอุดรนะคะ สังเกตดูตัวเลขในวงกลมนะคะ พี่น้องผู้ใดอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ แต่ละปูเฮาซื้อเฮาสิซื้อของปู่ใดค่ะถึกแล้วเฮาก็ทำบุญน้ำปู่ นะคะทำบุญน้ำปู่ที่เฮาซื้อถึกนั่นแหละท่านผู้ชม แคปเลยค่ะ มาทางนี้ แคปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเลขสรุปค่ะ เลขสรุปนะคะ มาทางนี้ <laughs> ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ค่ะ FC ที่รักคะการที่เราจะมีเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นนะคะ วิธีเสี่ยงนะคะอย่าไปเสี่ยงหลายตัวค่ะ เราต้องเสี่ยงด้วยความมั่นใจวัดใจ มั่นใจตัวไหนชอบตัวไหนเสี่ยงตัวนั้นพอค่ะ ไม่ใช่ว่าซื้อเป็นหางว่าวนะคะ หลายๆท่านก็ซื้อหวานเป็น10ตัวเลยทีเดียวค่ะ นะคะ แต่ถ้าเป็นเลขสูตรเราจะซื้อของสูตรไหน ซื้อของอาจารย์ท่านไหน สาวดำแนะนำว่าให้ท่านซื้อ หมุนในนั้นแหละค่ะหมดทุกตัวคือสมมติว่าเราศรัทธาพ่อปู่ <coughs> ขอโทษจ้ะคือเป็นหมาดข้อเห็น สมมติว่าเราศรัทธาพ่อปู่ไหนก็แล้วแต่ ใบเดียวเนี่ยค่ะยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะนี่ของพ่อปู่ศรีสุโธ ท่านให้มา017เลขล่าง6090เนี่ยแล้วก็หมุนเอาตามนี้แหละค่ะแล้วก็ซื้อของพ่อปู่เดียวเท่านั้นค่ะเราจะได้รู้ว่า คือเราซื้อแบบมั่นใจ ซื้อแบบมั่นใจนะคะ ซื้อแบบมั่นใจแล้วก็ซื้อเลยซื้อแบบมั่นใจซื้อพ่อปู่ไหนก็ซื้อพ่อปู่นั้นเลยนะคะ แต่ท่านไปซื้อเดี๋ยวซื้อพ่อปู่นั้นซื้อพ่อปู่นี่ไม่ย่านู้นไม่ย่านี่ของอาจารย์นั้นพอ สาวดำว่าหางว่าวนี่ไม่พอกับสอบต้องเป็นสองหางเลย <laughs> เอาแคปเอาเลยนะคะ แคปเอาเลยจ้าท่านผู้ชมทางนี้มันมีแดดนะมันสว่างเนาะ ค่ะ อันนี้ แคปเอาเลยนะคะแคปเอาแล้วเราก็ไปนั่งดูไปนั่งว่าชอบตัวไหนนะคะ แต่ว่าไม่จะไปชอบหมดทุกใบนะ <laughs> ค่ะ แคปนะคะ ขอให้ FC ของสาวดำทุกคนโชคดีมีโชคขอให้ มีโชคแล้วก็ขอให้ได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ แคปเลยจ้ะ นี่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC ที่รักจ๋านะคะเสี่ยงชอบพ่อปู่ไหนแม่ย่าไหนอาจารย์ไหนซื้อของพ่อปู่นั้นแม่ย่านั้นใบนั้นนะคะ ชอบสองพ่อปู่ก็ซื้อแค่สองใบนั้นพอจ้ะนะคะเพราะเลขแต่ละสำนักแต่ละที่แต่ละช่องมีเยอะแยะมากมายค่ะดูพากันดูทั้งวันวันหนึ่ง3คลิป4คลิปดูทั้งวันท่านคิดดูกว่าหวยจะออกเนี่ย สาวดำว่าท่านจะมีปวดเสียนวันพฤหัสศุกร์เสาร์จันทร์อังคารอาทิตย์อะไรเลยครับ พฤหัสศุกร์เสาร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ <laughs> ครบอาทิตย์หนึ่งพอดีเลยนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะด้วยความรักและความสามัคคีเข้าใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะมีโชคแน่นอนค่ะ